สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แม่น้องแทนกับพ่อน้องแทนได้มาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่คือเขียดขาคำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่น้องแทนกับพ่อน้องแทนหาเขียดขาคำพี่น้องเอ้ย นี่ นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ พี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้วเขียดขาคำพี่น้อง นี่ เขียดขาคำพี่น้อง อันนี้คือเขียดโม่พี่น้องเอ้ย นี่ เอาให้เรียบพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นอีกแล้วพี่น้อง เขียดขาคำ นี่ เขียดขาคำ เขียดขาคำใหญ่เห็นบ่พี่น้อง มันกำลังมาปิ่นหน้ามาหาแม่น้องแทนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ไปซะเนาะ มันเต้นบาดเดียวนะ พงดงเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะ อันนี้ก็คือเขียดน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ มันเป็นยางเด้อพี่น้องเอ้ย เวลาเฮาจับเขียดนี่ ยาง อันนี้เขียดขาคำพี่น้อง ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้คือเขียดโม่พี่น้องเห็นบ่ นี่ อันนี้คือเขียดโม่ เขียดขาคำพี่น้อง ม่วนยางไงง่องพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นแนวนี้นะ มากับพ่อน้องแทน พ่อน้องแทนก็จักถิ่มเมียทางใดพี่น้องเอ้ย ปายเมียหาอยู่ผู้เดียว นี่ ใช่ เห็นแต่หัว เห็นบ่พี่น้อง
จับเขียดก็มือหนึ่ง จับกล้องก็มือหนึ่ง
โอ้ โอ้ย ได้อยู่ได้พี่น้อง
อยู่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
อันนี้เขียดอีโม่ อันนี้นะ นี่ เขียดอีโม่แม่น้องแทนสิได้ตากแห้งไว้ เฮ็ดแห้ง นี่ เขียดขาคำ พี่น้องเอ้ย ม่วน ม่วนแท้ หักไปแล้ว หลุดมือไปแล้ว จักไปทางใด
โอ้ โอ้ มาตัวน่ะ
ใส่
ใส่แล้วบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว
มาพากันหาเขียดพี่น้อง ไวคือหยังนี่เด้พี่น้องเอ้ย เขียดขาคำนะ เพราะว่ามันเต้นบาดหนึ่งนะห่วย นี่พี่น้อง นี่แม่น้องแทนบ่พ้นดอกพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนหาให้เจอ นี่ หาให้พ้อ ยับออก ข้อยเห็นอยู่นะ เจออีกแล้วพี่น้อง นี่ นี่ หลุดแม่น้องแทนไปบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย นี่ ม่วนแท้ ม่วนอย่างไงง่องพี่น้องเอ้ย มากันอยู่สองผัวเมียพี่น้องเอ้ย นี่ ม่วนพี่น้องเอ้ย เขียดกะหลาย มีแต่เขียดขาคำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ เขียดโม่บ่ค่อยเห็นปานใด มื้อนี้เห็นแต่เขียดขาคำพี่น้องเอ้ย มานแท้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ได้แต่เขียดขาคำ ลุยพี่น้องเอ้ย ลุยกับพ่อน้องแทนสองคน สองเฒ่า นี่พี่น้อง เขียดขาคำ ลุย มื้อนี้ถือเสียมมาขุดพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย เวลามันลงเหิบ เฮาก็ต้องขุด เฮาบ่ต้องปล่อยมันไปจักโตเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนสิลุยขุดโลด บ่ให้มันไป บ่ให้มันเศษเหลือจักโตเลยพี่น้อง ฟังเสียงตกแก่มันฮ้องนำกันพี่น้องเอ้ย มันเซาฮ้องแล้วพี่น้อง มันเซาฮ้องแล้ว มันเซาฮ้องแล้วพี่น้องเอ้ย เจอเลยพี่น้องเอ้ย ม่วน ทั้งม่วนทั้งเมื่อยพี่น้องเอ้ย ม่วนคัก จับเขียดเนาะพี่น้อง พ่อน้องแทนนะถือเสียมเลยพี่น้องเอ้ย ถือเสียมมาไว้ขุด เวลามันลงเหิบลงหยัง เฮาก็สิได้ขุดเอามัน
เก็บลูกตำบอกก็ดี
เจออีกแล้วพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง ตอนตะกี้นะฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ลมพัดมาเย็นก็เย็นพี่น้องเอ้ย ลมพัดมาวีวีวี เย็นเด้พี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้อง ม่วนไงง่อง อันนี้ก็เยื่องอยู่หน้าเขาดอกพี่น้องเอ้ย มันอยู่ในฮู เห็นบ่พี่น้อง เขียดขาคำ เฮ้ย มาไงเอาไหมเฮ้ย นี่ได้นี่ นี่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  ได้เลย ได้เลย จับเอานี่
เอาขามันนะ
นี่ ม
น่ะ ตัวหนึ่ง
บ่หนีจากมือแม่น้องแทนได้ดอกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องอีกตัวหนึ่ง นี่ นี่ ขอโทษหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเยื่องไฟใส่มันสิเหลื่อมนะพี่น้อง นี่ เมื่อวานพี่น้องเอ้ย มากับแม่น้องแทนนะพี่น้อง ถ้ามากับแม่น้องแทนนะ พี่น้อง เขียดขาคำ โอ้ย
นี่ตัวหนึ่ง ขาคำ
ใส่ ใส่ คุบเอานะแม่ คุบเอา ม่วนไงง่องพี่น้อง นี่ พ่อน้องแทนว่า อยู่นำพ่อน้องแทนก็มีพี่น้อง ใช่
มีอยู่ตีนอยู่
นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ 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 เพราะว่ามันเต้นบาดหนึ่งนะ ไกลกว่าเขียดโม่อีกพี่น้องเอ้ย เขียดขาคำนี่ มันขย้วย ขย้วย ขย้วยไปเลยได้พี่น้องเอ้ย มันเต้นบาดหนึ่งนะ กว่าเขียดโม่พี่น้องเอ้ย มันเต้นบาดหนึ่งเขียดโม่เต้นได้ประมาณ 2 โยบเลยพี่น้องเอ้ย มันเต้นแต่ละเทื่อนะ เขียดขาคำนะ เพราะว่าเฮาต้องพาคุบมันพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเตรียมกระโดด เห็นบ่พี่น้อง น้อง ขี้มานแต่เขียดขาคำ มาลุ้นกับแม่น้องแทนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเมือนะมันสิหลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ พี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้อง มันกำลังเตรียมโดดพี่น้องเอ้ย มันเป็นหมู่เลยพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง มันเป็นหมู่พี่น้อง นี่ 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 นี่พี่น้อง นี่ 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 นี่พี่น้อง มื้อนี้ได้แต่เขียดขาคำได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขียดโม่มันบ่ออก หรือว่าได้บ่ค่อยเห็นพี่น้องเอ้ย เห็นแต่เขียดขาคำ บ่แม่นว่าแม่น้องแทนถ่ายแต่เขียดขาคำ บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เขียดโม่มันกะบ่หลายพี่น้อง มันบ่ออก หรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ เจออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เขียดโม่กับแม่น้องแทนว่าสิเอาเมือเฮ็ดแห้งไว้อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันมื้อนี้คือบ่ได้เขียดโม่พี่น้องเอ้ย แต่เขียดขาคำเมืออ่อมแกงแท้แซ่บ แซ่บแท้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย มานแท้พี่น้องเอ้ย ใส่เฮ้ยตัวหนึ่งนะ พูนพี่น้องตัวหนึ่งนำพ่อน้องแทนพูนพี่น้องเอ้ย นี่ ลงของพี่น้องเอ้ย เขียดน้อย เจออีกแล้วพี่น้อง มันก็นั่ง มันนั่งขมกแบบนี้แล้วมันเตรียมเต้นพี่น้อง มันโดดบาดหนึ่ง โอ้ย แนมนำบ่ทันพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย มันนั่งแบบนี้แหละ มันเตรียมกระโดด มันเตรียมโดดโลด อีกแล้วพี่น้อง ม่วน ม่วนไงง่องนะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง มาจับเขียดกับแม่น้องแทนมา มาบ่ได้แล้วเนาะพี่น้อง โรคโควิด
ครับ ครับ
เจออีกแล้วพี่น้อง ม่วนพี่น้องเอ้ย มาหาอยู่หากินสองเฒ่ากะ มาอยู่คู่มื้อนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าแม่น้องแทนบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ มันโดดตึบบาดหนึ่งเนี่ย กายปิดอยู่แท้นี่ มีแต่โตอ้วนพี่น้องเอ้ย มีแต่โตอ้วน นี่พี่น้อง เจออีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้อง
นี่ก็นะ
อ๋อ พ่อน้องแทนมาผิดตัวหนึ่งซะ ใช่ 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 ม่วนแท้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีแต่เขียดขาคำพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าแม่น้องแทนนั่นเด้อ แม่นอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่เขียดขาคำเลยพี่น้อง มันกำลังเตรียมกระโดด เจออีกแล้วพี่น้อง
จับเขียดขาคำโดยตรงพี่น้อง
มื้อนี้จับเขียดขาคำโดยตรง พ่อน้องแทนนะแม่นอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่เขียดขาคำพี่น้องเอ้ย เขียดขาคำ ม่วนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ลุ้นนำกันพี่น้องเนาะ ว่ามันสิม่วนจั่งใด แม่น้องแทนนะม่วนพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว แม่น้องแทนต้องนำพี่น้อง โคเขียบ่ได้ ใส่เลยเนาะ คือมันลงนี่แหละ นี่ แม่น้องแทนเอาให้ได้พี่น้อง ใช่เฮ้ย พ่อน้องแทนมา
นี่ตัวหัวนะคุณ เบิ่งครบเลยนะ
เอา นี่ นี่พี่น้อง อยู่หลุม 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 โอ้ อยู่ในผู้ ยกบ่ได้เฮ้ย พอ พอ ถึงสิอยู่ไสก็เสร็จคือเก่าพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มีแต่เขียดขาคำพี่น้องเอ้ย นี่มันแต่เขียดขาคำ ได้แกงได้ก็ประมาณเป็นถ้วยไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วได้ก็แม่น้องแทนก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องแทนเนาะ แล้วก็สบายดี บ๊ายบาย อยู่ในของนี่ยังอยู่ได้นี่พี่น้อง แม่น้องแทนจกออกไปหลายเติบเลย หลายเลยนะพี่น้องเนาะ นี่ก็ยังบ่หลายดอกพี่น้อง แม่น้องแทนก็สิได้ลาเนาะ บ๊ายบาย